เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้ Bitcoin pump to the moon นะฮะทะลุ หกหมื่นหกพัน ไปแล้วนะครับ ไปต่อหรือเปล่าเป้าอยู่ที่เท่าไหร่ คลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ อย่างเช่นเคยนะ ขอ หนึ่งพัน ไลค์ในวันนี้นะครับ ฉลอง Bitcoin หกหมื่นหกพัน ซะหน่อยนะครับ โอเคก็แล้วกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับ หากใครเป็นสายเทรดอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปรับเนื้อหาพิเศษต่างๆ กราฟพิเศษต่างๆ เราจะได้ไม่พลาดกราฟสวยๆนะครับ มันจะแจ้งเตือนเข้ามาในมือถือใน Discord นะ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ในห้องแบ่งปันกราฟด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับนะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่เว็บไซต์ crypto dot news slash member นะครับ สามารถได้เข้าไปคำนวณไซส์ในการเทรดต่างๆ เราจะได้ไม่ overtrade กันนั่นเองนะครับ รวมถึงเทคนิคในการเทรดต่างๆ สามารถที่จะเข้าไปดูใน Discord แล้วก็ในเว็บไซต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพียงทำตามขั้นตอนต่างๆในกลุ่มได้เลยนะครับ วิธีการเข้ากลุ่มก็ง่ายมากเลยนะครับ กดเข้าไปใน Discord หรือว่าจะทักมาใน ไลน์ ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูตลาดคริปโตในขณะนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่เขียวกันทั้งกระดานอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าพี่ใหญ่บิตคอยพัมขึ้นเป็นแรงซะขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ทะลุ หกหมื่นหกพัน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสองร้อย นะฮะหล่อใช้ได้เลยนะฮะก็ถือว่าราคาพัมเป็น God Candle แบบที่เราคุยกันไปในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูไลฟ์ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับถือว่าทรงกำลังจะกลับมาแล้วหรือเปล่าสำหรับ Bitcoin นะครับนะก็ขอให้มาได้จริงๆแล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ เหตุผลแล้วกันนะว่าทำไมถึงพัมขึ้นมาในตอนนี้นะครับก็คงจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของตัวเลข ซี พี ไอ เพื่อนๆนะหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่ได้ออกมาเมื่อวานนี้ตอนช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับซึ่งถ้าเราดูตัวเลขที่ออกมานะครับอยู่ที่ สามจุดสี่ นะครับก่อนหน้านี้อยู่ที่ สามจุดห้า นะถือว่าก็คือดีนั่นแหละนะคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสี่ คือตรงเป๊ะๆกับที่คาดการณ์ แล้วก็ดีกว่ารอบที่แล้วนะครับก็เลยได้ส่งผลให้ตลาดคริปโตพัมอย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับซึ่งพอมันพัมแบบนี้นะครับเรียกได้ว่ามีสาย short นะฮะโดน liquidate ไปกว่า ห้าหมื่น รายเพื่อนๆหลังจากที่ราคาบิตคอยพัมทะลุ หกหมื่นหกพัน ขึ้นมาในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับนะก็ถือว่าส่งกำลังใจให้กับสาย short ด้วยแล้วกัน ถือว่าอย่างน้อยแล้วก็เป็นพี่น้องสายเลือดบล็อกเชน ต่อให้คุณจะมองว่ามันจะลงก็เถอะนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Grayscale กันบ้างนะครับนะถือว่ามีข่าวที่ดีมากๆ แล้วก็หวังว่านะครับจะดีไปเรื่อยๆแบบนี้หลายๆวันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเคยดีแบบนี้นะถ้าเราดูก่อนหน้านี้มีสัญญาณเขียวเล็กๆขึ้นมาก็คือ Grayscale นะครับทำการซื้อ Bitcoin หลังจากที่มีการเทอย่างเดียวเลยเพื่อนถ้าเราดูเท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 แล้วก็มีการซื้อ Bitcoin นะครับ ในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับและจากนั้นและหลังจากนั้นก็เทอยู่เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ กลับมาซื้ออีกครั้งนะครับกลับมาซื้ออีกครั้งแล้วจะเทหรือเปล่า จะเทใหม่หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นซึ่งถ้าเราดูนะครับซื้อไปกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่า inflow ในขณะนี้บวกเข้ามาค่อนข้างใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอดูตัวเลขจากทาง BlackRock อีกทีหนึ่งนะแต่โดยรวมแล้วตอนนี้ยังไงก็ ฟินๆอยู่แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ funding rate กันบ้างนะครับนะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันนะฮะราคา Bitcoin pump ขึ้นมาขนาดนี้เพื่อนๆพัมขึ้นมาขนาดนี้แต่ดูเหมือนว่านักเทรดก็ยังจะ short ยังหนักอยู่ในตอนตอนนี้นะครับถ้าเราดู funding rate ยังติดลบอยู่นะถ้าเราดูในชาร์ตหนึ่งชั่วโมงนะครับที่ผ่านมาขอซูมไปสักครู่หนึ่งโอเคในช่วงแบบเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับตอนช่วงที่ราคา Bitcoin pump ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ก็ยังมีการเปิด short หนักอยู่นะเออก็ถือว่าคนยังไม่ค่อยได้จะเชื่อแล้วกันว่า Bitcoin กำลังจะไปนะครับนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคงไม่มีใครรู้อนาคตเนาะไม่แน่สาย short อาจจะยิ้มได้ก็ได้นะฮะแต่โอเคก็เป็นเรื่องปกติที่ เวลาที่มันขึ้นมาแรงๆเนี่ยคนก็อยากที่จะเปิด short เพราะว่ามองว่ามันจะลงต่อเขาก็จะฟินๆนั่นแหละนะครับซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับก่อนหน้านี้ที่ราคาบิตคอยน์ขึ้นมาจาก สองหมื่นแปดพัน นะครับขึ้นมาจาก สองหมื่นแปดพัน ขึ้นมา สามหมื่นห้าพัน เนี่ยตอนที่มันขึ้นมาคนก็ไม่เชื่อนั่นแหละนะก็เลยโดน short กันไปหนักๆตอนที่มันขึ้นมานะครับนะก็เข้าใจได้ในรอบนี้ที่คนจะแห่ short คุณยัง short อยู่หรือเปล่านะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าสาย long สายหมีสายกระทิงใครจะชนะในรอบรอบนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ตจากทาง Peter Brandt กันบ้างนะครับอีกหนึ่งนักเทรดในตำนานชื่อดังนะครับนะก็ถือว่าชาร์ตนี้ได้เอามาให้ดูกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่ามันเป็น pattern แบบนี้บ่อยเหมือนกันเพื่อนๆเลยเดี๋ยว hump slump pump dump แล้วก็ค่อยพัมนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าก่อนที่มันจะพัมขึ้นไปจริงๆเนี่ย มันจะต้อง dump จนหลุด low ก่อนเลยอ่ะโหดมากนะบิตคอยน์ก่อนจะขึ้นต้องหลุด low ให้คน stop loss แล้วก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นนะฮะรอบนี้ก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันหรือไม่นะครับเลยดูว่าราคาบิตคอยน์หลุด low ลงมาเพื่อนๆหลุด low เป็น M pattern ลงมาเลยนะถ้าเราดู M pattern โอ้โห หลุดปึ้ง แล้วกลับขึ้นไปนะครับนะซึ่งโอเคแหละหลุดก็ต้องออกเนาะแต่ถ้ามันกลับขึ้นไปก็ต้อง respect the pump นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ราคา Bitcoin กันบ้างนะครับนะก็ถือว่า break pattern inverted head and shoulder มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับนะก็ถือว่าไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวานะครับเป้าเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน เพื่อนๆนะเพราะเพราะว่าเพราะว่าถ้าเราดูนะครับนะในเรื่องของความสูงนะครับนะของ neckline นะครับนะจนถึงหัวเนี่ยแล้วก็วัดเป้าขึ้นไปเนาะเป้าแรกเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเป้าแรกมันก็จะไปชนกับแนวต้านหรือว่าไปชนกับไฮเดิมพอดิบพอดีเลยนะครับถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างวัดใจนะว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับนะสำหรับ เจ็ดหมื่นสองพัน ถ้าผ่านเนี่ยมีลุ้นว่าจะไปยาวๆเหมือนกันนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านลงมาอีกรอบเนี่ยโอ้โหเซ็งๆเหมือนกันนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็น double top หรือเปล่า <laughs> ในกรณีที่ไม่ผ่านแต่ก็คิดว่าน่าจะผ่านนะเพราะว่าตัวเลขค่อนข้างดีแล้วก็ปีนี้อย่าลืมว่ามีในเรื่องของ การเลือกตั้งนะครับนะยังไงคุณโจไบเดนน่าจะต้องพัมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้ประชาชนยิ้มได้นะจะได้ได้คะแนนเสียง หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าตลาดจะเฉลยออกมายังไงแต่ส่วนใหญ่แล้ว ปีที่เลือกตั้งมักจะเป็นปีที่ใช้ได้นะครับส่วนจุดนี้ก็ถือว่ากราฟสวยค่อนข้างเยอะนะครับชิบะก็เบรกขึ้นมานะครับได้โพสต์ไปใน Discord แล้วนะครับหลายๆตัวหล่อๆมากๆนะครับนะ จี เอ็ม อี เมื่อคืนนี้นะครับนะโพสต์ไปตอนเที่ยงคืนจะตีหนึ่งนะครับว่ามีการย่อลงมาปิด gap นะครับแล้วก็เตรียมจะขึ้นเนาะแล้วก็ถ้า จี เอ็ม อี ขึ้นกลับมาพัมเนี่ยมีมก็จะพัมนะครับส่วนนี้มีมโอ้โหชิบะ to the moon ขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในตอนตอนนี้นะครับเพราะว่า จี เอ็ม อี หรือว่า GameStop ที่เป็นตัวตั้งตัวตีก่อนหน้านี้นะครับลงมาปิด gap เพราะว่าคนกลัวเนาะคนกลัวมากๆนะครับพอ GameStop ย่อลงมาปิด gap ปุ๊บโอ้โหมีมลงเลยนะฮะคือเมื่อคืนนี้นี่ Bitcoin pump แต่มีมไม่ค่อยพัม ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า GameStop ลงมาด้วยนั่นแหละแต่ตอนนี้ GameStop ย่อลงมาเพื่อนๆจน fill gap เรียบร้อยแล้วแล้วก็เกิดในเรื่องของ Bullish Divergence เพื่อนๆนะเป็น Hidden Bull Di นะฮะ ราคายก low แต่ อาร์ เอส ไอ ทำ low ใหม่นะครับเป็น Hidden Bullish Divergence กำลังจะกลับมาหรือเปล่านะครับนะถ้ามีมหรือว่าถ้า GameStop กลับมามีมต้องจับจ้องเอาไว้ให้ดีนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord สามารถเข้าไปดูในกลุ่ม Discord ดูในเรื่องของกราฟแล้วก็ดูในเรื่องของเนื้อหาพิเศษกันได้นะครับเพียงวันละสิบห้าบาทเท่านั้นหรือว่าถ้าใครเป็นสายเทรดก็สามารถเข้ามาดูได้ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับรวมถึงใครที่อยากจะดูกราฟต่างๆ altcoin ต่างๆเยอะเลยนะฮะไปดูในไลฟ์เมื่อคืนนี้กันได้นะครับเผื่อถ้าใครยังไม่ดูนะโอเคสวัสดีครับ